สวัสดีครับพบกับผมเต้ยเตอหัววันนี้ก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจอีกหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นเลยผลงานที่ผมให้ไว้ในครอบครัวบ้าน วี พี ของเรานะครับอย่างกัสโกเรนเจอร์สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาก็สดชื่นไปนะครับส่วนตัว วี พี ของผมนะครับที่ให้หน้าทางหน้าช่องนะครับเป็นทางฝั่งฟุตบอลไอร์แลนด์เหนือนะครับเป็นคู่ระหว่างลินฟิลด์ที่พบกับคริสตันบิลผมให้ไปที่กำแพงสูงนะครับก็สดชื่นกันอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา ก่อนอื่นเลยใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกในครอบครัวบ้าน วี พี ของเรานะครับทางเข้าอยู่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ สำหรับฟุตบอลที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาในวันนี้นะครับก็จะเป็นฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างฮิเบอร์เนียนจะเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่านั่นเองครับสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับ แมตช์นี้จะเป็นแมตช์แรกนะครับที่พบกันของทั้งสองทีม ผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างฮิเบอร์เนียนเองพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างทรงๆนะครับห้าเกมล่าสุดพวกเขาชนะไปได้สองเกมแพ้สองแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมเท่านั้นเองครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าเองพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับโดยห้าเกมล่าสุดพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับโดยเกมล่าสุดที่พวกเขาทำการแข่งขันนะครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะ เอเวอร์ตันนะครับไปที่สี่ประตูต่อศูนย์เลยนั่นเองครับสภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างฮิเบอร์เนียนเองพวกเขาก็ไม่มีปัญหาในการจัดทัพแต่อย่างใดครับวันนี้พร้อมส่งนักเตะชุดใหญ่นะครับชุดที่ดีที่สุดของพวกเขาลงทำการแข่งขันในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอนครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าเองพวกเขาก็ไม่มีปัญหาในการจัดทัพแต่อย่างใดครับวันนี้อาจจะมีนักเตะ rotation นะครับบ้างเป็นบางตำแหน่งนะครับ กับกำแพงนะครับที่เปิดมายังมองให้ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับเป็นต่อถึงเกือบสองช่วงตัวเลยนะครับ ศักยภาพของแอสตันวิลล่านะครับค่อนข้างเหนือกว่าเจ้าบ้านอย่างฮิเบอร์เนียนอย่างชัดเจนนะครับเกรดนักเตะก็ดูดีกว่าทุกๆขุมกำลังนะครับ ก็ถ้าให้ผมเลือกมองนะครับผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าดีกว่านะครับเทียบจากฟอร์มล่าสุดด้วยทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับก็หนึ่งประตูสองประตูน่าจะมีนะครับให้เป็นลุ้นประตูที่สามเอานะครับ ก็หนึ่งตัวที่ผมเลือกเชียร์ในวันนี้ผมขอให้เลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับน่าจะชนะ ฮิเบอร์เนียนได้ไม่ยากนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกับผมเต้ยเต๋อหัวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ